วังจำปาศักดิ์ ปากเซ ประเทศลาว วังจำปาศักดิ์ อยู่ที่ปากเซ ประเทศลาว เคยเป็นที่พำนักของเจ้าบุญอุ้ม ณ จำปาสัก สร้างขึ้นเพื่อเจ้าบุญอุ้มโดยเฉพาะ แต่เจ้าบุญอุ้มจำต้องละทิ้งวังนี้ไปในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ ก่อนที่วังจะสร้างเสร็จ เพราะพรรคสังคมนิยมชื่อ "ประเทศลาว" ยึดอำนาจพระมหากษัตริย์ได้ วังนี้สร้างสำเร็จบริบูรณ์ภายหลังการปฏิวัติ จึงได้ใช้เป็นที่ประชุมของพรรคและเป็นที่รับรองแขกผู้ทรงเกียรติ ครั้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า บริษัทไทยแห่งหนึ่งเปิดวังนี้เป็นโรงแรม หลังการเจรจากับรัฐบาลลาวเป็นผลสำเร็จ